สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เดี๋ยวมาดูมือใหม่ อันนี้มือใหม่หัดขับนะ ก็คือรับจ้างขับครับ เราไม่โบก แล้วแต่เขาจะไปครับ คอยดูครับว่าคนใหม่เขาเป็นยังไงเวลาเขาขับรถ คนใหม่กับคนเก่า เราไม่ต้องโบกนะ แต่ทางเยอะแยะเขาจะเบียดฝั่งนู้นแหละ เฮ้ยตกหลุมไม่ได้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 เดินหน้าก่อน ทางนี้เยอะแยะเนี่ย เอ็งลงไปทำไมตรงนั้นอ่ะ เดินหน้าก่อน โอ้โหเนี่ยทางเนี้ยเยอะแยะเนี่ย เนี่ยทางกว้างจนเออเข้าไปทำไมในป่า <laughs> ดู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 ตรงนี้กว้างนะ ไม่ไป เออเอาไปไปไปเดี๋ยวมาดูคนคนเก่าอันนี้คนใหม่อ่ะเปิดประตูแล้วดูกันเฮ้ยมีอะไรขวางเว้ยเฮ้ยไม่ได้เว้ยเดินหน้าก่อนอ่ะใส่เกียร์แล้วดังแครสแล้วอ่ะว่าไงครับอ่ะไม่มาเว้ยเดินหน้าก่อนอ่าถอยแรงๆถอยอย่าหยุดถอยมาเลยฝั่งนี้มาฝั่งนี้ไปอะไรฝั่งนู้นมาฝั่งนี้โล่งๆเนี่ยเนี่ยฝั่งเนี้ยโล่งๆอ่ะอ่าจะได้กินไหมทางแคบๆไปโอ้ <laughs> เอ้ยเบียดทางเนี้ยเนี่ยทางเนี้ยลมหมดแน่นอนเลยเนี่ยเดินหน้าไปโอ้ยตายแล้วเดี๋ยวเราไถดันกันแป๊บนึงเนี่ยทางเนี้ยโล่งจนเนี่ยทางเนี้ยโล่งจนมึงลงไปทำไมตรงนั้นเดี๋ยวกันเด้อเดี๋ยวรถไถกันโอ้แย่เลยเดี๋ยวจะดันตูดใส่เกียร์โลนะโลสองครับ เอา ไม่เหยียบเลยอ่ะโอ้เหยียบตอนี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ็งลงมาก่อนลงมาก่อน เอ้ยตรงนี้มีตอเห็นไหมเนี่ยตอเนี่ย เอ็งต้องมาทางนี้มีตอ วนมานี่ เข้าใจไหม อ่ะหลังจากดันเสร็จแล้วครับไป เออนี่แหละไป มาทางนี้ก่อนเอ้ยชน ชน นี่มานี่ เออตรงไป อ๋อไม่ต้องไอ้ไปเยอะเออ ต้องเลี้ยวเยอะอ้าวค่อยๆเลี้ยวไป ค่อยๆเลี้ยวค่อยๆเลี้ยว ไปไปไป ไป ไปเลยไปเลย ทางนี้หน่อย ตรงไป ไปไป ไป พอพอพอ จมแล้ว ดำเลย นี่ ออกได้หรือเปล่าไม่รู้นะ จมแล้วอ่ะ อ่า อ่า ลง ลง ยังไม่คล่องครับกึกกึกกักกักอยู่ ครับ เดี๋ยวมาดูเซียนครับ คนนี้ประสบการณ์ หลายปีแล้วแหละ ไม่มีกึกกึกกักกัก อ้าวอ้าวไปยังไงวะ เฮ้ยเฮ้ยหลังคา พ้นไหม อ่า อันนี้หลังคา พ้นไหมพ้นไหม อ๋อเฉียดชิวครับ แน่นอนมาก ไปเลยลองถอยไปไกลเลย ถอยไปเลยถอยไปเลยถ้าถอยได้อะ ถอยได้ไหม เออเดินหน้ามาแล้วก็ถอยย้ำก่อนเอาเอาของ เอาของตะเนียวอ่ะเท ถอยไปเลย ถอยไปถึงรถนั่นน่ะ อันนี้ยังเปียกอยู่ ไป พอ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  โอ้ลั่นแต่ว่าพอ พอแล้วพอแล้วเนี่ย ไม่ได้หรอก ดินมันนั้นอยู่ได้อยู่
ตัดตัดอันนั้นหน่อย
ไหน
ตัดตัดกิ่งไอ้นั่น เดี๋ยวอยู่ข้างหลังนี่เลย
เออ <laughs> ยายจำเป็นต้องเอาออกแล้วแหละ <laughs> พอพอพอ พอพอพอ ดำเลยดำเลย ดำ ดำเลย เดี๋ยวเดี๋ยวจะเคลียร์ตรงนี้ออกให้หมดแหละ เดี๋ยวจะดันออกให้หมด ตัดเลย ดินสวยครับ โอเค ไป ได้อยู่ได้อยู่ ดินทรายครับ